เรียนท่านคณะกรรมการประเมินวิทยาฐานะทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวอนุมา ภวังค์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ประจำแผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยการอาชีพพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้นำเสนอไว้ในวิดีทัศน์บันทึกการสอน รายวิชาการบริการอาหารและเครื่องดื่ม หน่วยที่ 3 อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการบริการอาหารและเครื่องดื่ม เรื่อง ความเป็นมาและความสำคัญของผ้าเช็ดปาก ผู้เรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 แผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยการอาชีพพลค่ะ สำหรับสภาพปัญหาที่มา หรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้นี้นั้น สืบเนื่องจากแผนกวิชาการโรงแรมของเรา มักจะได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในการบริการอาหารและเครื่องดื่ม ในงานและพิธีสำคัญสำคัญต่างๆค่ะ ทั้งภายในสถานศึกษาเองและภายนอกสถานศึกษาด้วยค่ะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่ผู้เรียนของเรานั้นจะได้นำเอาความรู้ ทักษะ และเทคนิควิธีการต่างๆที่ได้เรียนรู้มาลงสู่การปฏิบัติจริง ดังนั้นผู้เรียนจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นผู้มีความรู้และทักษะในการจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการบริการอาหารและเครื่องดื่ม ให้ถูกต้อง ครบถ้วน และมีความเหมาะสมกับรูปแบบในการบริการนั้นๆค่ะ แต่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะคะ ผู้เรียนนั้นก็อาจจะประสบพบเจอปัญหาที่เกิดขึ้นได้บ้างค่ะ เช่น จัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ได้ไม่ถูกต้อง ไม่ครบถ้วน หรือแม้แต่จัดเตรียมแล้วแต่ไม่แล้วเสร็จทันเวลาที่จะต้องใช้งานค่ะ เพราะผู้เรียนบางคนอาจจะขาดความมั่นใจในเทคนิควิธีการปฏิบัติจริงของตนเองนั่นเองค่ะ และอีกประการหนึ่งค่ะ ด้วยปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลได้เข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เราเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมาก จึงปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า พฤติกรรมความพร้อมในการรับรู้การเรียนรู้ของผู้เรียนนั้น ก็ได้มีความเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยด้วยเช่นกันค่ะ ดิฉันจึงได้นำเอาปัญหานี้นะคะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูในกลุ่ม PLC ด้วยกันค่ะ แล้วพบว่าครูผู้สอนควรมีรูปแบบการสอน เทคนิคการสอน และวิธีการสอนที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ควรปรับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ และเหมาะสมตามช่วงวัยของผู้เรียนด้วยค่ะ ดังนั้นดิฉันนะคะ จึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้สื่อที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งสื่อบนโลกออนไลน์ต่างๆ หรือแม้แต่เป็นสื่อที่คุณครูได้จัดทำขึ้นเองค่ะ เช่น เอกสารประกอบการสอน ใบความรู้ สื่อ PowerPoint หรือแม้แต่สื่อวิดีทัศน์ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้และทบทวนได้เต็มตามศักยภาพของผู้เรียนค่ะ ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมค่ะ ดิฉันก็ได้ดำเนินกิจกรรมตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 วิเคราะห์หลักสูตรเพื่อให้สอดคล้องกับสมรรถนะรายวิชา จุดประสงค์รายวิชา และคำอธิบายรายวิชา 2. ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยจัดทำโครงสร้างรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ของรายวิชา 3. จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องความเป็นมาและความสำคัญของผ้าเช็ดปาก 4. ประยุกต์ใช้แผนการจัดการเรียนรู้ โดยการดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่อง ความเป็นมาและความสำคัญของผ้าเช็ดปาก และใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5E Instructional Model ค่ะ ขั้นที่ 5 การวัดผลและประเมินผล โดยการใช้การประเมินผลที่หลากหลายค่ะ ทั้งแบบรายบุคคลและแบบรายกลุ่มค่ะ ขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ใช้กิจกรรมการเรียนรู้โดยมีการนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นสอน และขั้นสรุป ซึ่งครูผู้สอนก็ได้นำเอาแต่ละขั้นตอนนั้นนะคะ มาออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ซึ่งมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ค่ะ Engagement ขั้นกระตุ้นความสนใจค่ะ โดยการนำเสนอภาพตัวอย่างการจัดโต๊ะอาหารหรือห้องอาหารตามโรงแรม 5 ดาวต่างๆนะคะ มานำเสนอให้กับผู้เรียนได้ดูค่ะ จากนั้นก็ให้ผู้เรียนได้ร่วมกันอภิปรายถึงความสำคัญของผ้าเช็ดปาก ในการสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้าอย่างไรได้บ้างค่ะ ขั้นที่ 2 ค่ะ exploration ค่ะ ขั้นสำรวจและค้นหา โดยในขั้นตอนนี้ค่ะ ก็ได้ให้ผู้เรียนได้แบ่งกลุ่มกลุ่มละ 4 คนค่ะ จากนั้นให้ผู้เรียนได้ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ช่วยกันศึกษาค้นคว้า หาเทคนิควิธีการพับผ้าเช็ดปากรูปแบบต่างๆนะคะ จากแหล่งข้อมูลออนไลน์ แล้วก็ให้แต่ละกลุ่มเลือกแบบ ของลายผ้าเช็ด รูปแบบของผ้าเช็ดปากทั้งหมดกลุ่มละ 3 ลวดลายด้วยกันนะคะ พร้อมกับให้อธิบายเหตุผลค่ะว่าทำไมถึงเลือก 3 ลายนั้น จากนั้นค่ะขั้นที่ 3 explanation ค่ะ ก็คือขั้นอธิบายความรู้ ครูผู้สอนก็ได้สาธิตเทคนิคการพับผ้าเช็ดปาก ซึ่งเป็นลายพื้นฐานทั้งหมด 3 ลายด้วยกันนะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนได้ร่วมกัน วิเคราะห์ขั้นตอนนะคะ แล้วก็เทคนิคสำคัญสำคัญในการพับผ้าเช็ดปากแต่ละรูปแบบว่าพับอย่างไรผ้าเช็ดปากนั้นถึงจะมีความสวยงามและลวดลายคมชัดนั่นเองค่ะ ขั้นที่ 4 ค่ะ elaboration ขั้นขยายความรู้นะคะ เป็นขั้นที่ได้ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติพับผ้าเช็ดปาก 3 แบบ 3 ลวดลายตามที่ได้เรียนรู้นะคะ จากนั้นก็ให้ผู้เรียนนั้นได้คิดสร้างสรรค์รูปแบบการพับผ้าเช็ดปากแบบใหม่ๆ โดยประยุกต์ใช้เทคนิคที่ได้เรียนรู้มาค่ะ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นที่ 5 ค่ะ evaluation ขั้นประเมินผลนะคะ หลังจากที่ผู้เรียนได้คิดสร้างสรรค์การพับผ้าเช็ดปากลายใหม่ๆนะคะ ก็ให้ผู้เรียนได้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มค่ะ แล้วก็นำมาจัดการประกวดการพับผ้าเช็ดปากเป็นรายกลุ่มนะคะ แล้วให้ผู้เรียนเนี่ยแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานและอภิปรายแนวความคิดค่ะ จากนั้นก็ให้ผู้เรียนประเมินผลงานของเพื่อนร่วมชั้นตามเกณฑ์ที่ได้กำหนดร่วมกันไว้นั่นเองค่ะ เมื่อจบกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด 5 ขั้นตอนแล้วนั้นนะคะ ก็ได้ นำมาประยุกต์ใช้นะคะในขั้นของการนำไปใช้แอปพลิเคชันค่ะ ครูผู้สอนนะคะก็ได้มอบหมายให้ผู้เรียนนะคะ จัดทำคลิปวิดีโอสั้นสอนพับผ้าเช็ดปากรูปแบบที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่นะคะ พร้อมกับให้ผู้เรียนวางแผนการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงในโรงแรมหรือในห้องอาหารในภายภาคหน้าด้วยค่ะ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้น reflection and conclusion ค่ะ การสะท้อนคิดและสรุปบทเรียนนะคะ ผู้เรียนก็ได้เขียนบันทึกสะท้อนความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ พร้อมกับปัญหาที่พบในระหว่างเรียนแล้วก็แนวทางการพัฒนาตนเองค่ะ จากนั้นครูผู้สอนและผู้เรียนก็ร่วมกันสรุปความรู้และทักษะสำคัญที่ได้รับจากการเรียนในบทเรียนในครั้งนี้ค่ะ จากที่ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนี้แล้วนั้น ผลลัพธ์ในการพัฒนาผู้เรียนทำให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นผู้ที่มีทักษะในการจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการบริการอาหารเพิ่มมากขึ้น มีความมั่นใจในการลงมือปฏิบัติของตนเองเพิ่มมากขึ้น และมีความกระตือรือร้น รู้สึกสนุกสนาน และไม่รู้สึกเบื่อหน่ายต่อการเรียนค่ะ ผลของการแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนในหน่วยที่ 3 นี้ ผู้เรียนได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ซึ่งณตอนนั้นผลก็คือผู้เรียนเนี่ยผ่านเกณฑ์50%ค่ะ และไม่ผ่านเกณฑ์อยู่50%เช่นเดียวกัน แต่เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้แล้วนะคะ เมื่อให้ผู้เรียนนะคะทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนั้น ผลปรากฏว่าผ่านเกณฑ์100%ค่ะ นอกจากนี้แล้วนั้น ครูผู้สอนยังได้ประเมินผลการปฏิบัติงาน ทั้งในด้านคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนนะคะ ซึ่งก็อยู่ในระดับดีเยี่ยมเช่นกันค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนค่ะ ความสำเร็จของครูคือการที่ได้เห็นผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้อย่างมีความสุขสนุกสนานกับการเรียน เป็นผู้ที่มีทักษะในการปฏิบัติ สามารถนำไปประยุกต์ใช้และนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในภายภาคหน้าได้ค่ะ สุดท้ายแล้ว ดิฉันในฐานะครูผู้สอน มีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ผลผลิตของครูคือการที่ได้เห็นลูกศิษย์ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะ และในวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มา หรือแรงบันดาลใจต่อท่านคณะกรรมการทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ